ดวงรายวัน ประจำวันพุธที่ 26 พฤษภาคม พุทธศักราช 2564 วันพระขึ้น 15 ค่ำ เดือน 7 ปีฉลู ตรงกับวันวิสาขบูชา คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานที่ตั้งใจไว้จะสำเร็จอย่างที่ตั้งใจ วันนี้คุณมีความเป็นมืออาชีพ การตัดสินใจที่ดีของคุณจะได้รับความนับหน้าถือตาจากความสำเร็จที่ตามมา แถมคุณยังใจใหญ่ ใจกว้าง ทำให้มีเครดิตที่ดี ระวังจะเจองานยากๆ ที่ถูกขอความช่วยเหลือจากผู้อื่น หากช่วยได้ก็ช่วยนะคะ เพราะจะทำให้คุณเป็นผู้ที่โดดเด่นและกว้างขวางมากขึ้นในอนาคต การเงิน การเงินดี มีเงินใช้จ่ายอย่างคล่องมือ มีเกณฑ์ได้ใช้เงินไปกับการสังสรรค์กันระหว่างญาติมิตรหรือเพื่อนฝูง เพศตรงข้ามจะช่วยเหลือในเรื่องการหารายได้ช่องทางใหม่ๆให้กับคุณ ความรักและครอบครัว ใครที่โสดอยู่ วันนี้หัวใจคุณจะเลิกโสด เพราะได้พบกับคนที่ใช่ มีเกณฑ์การสานสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่น ลึกซึ้งอย่างรวดเร็ว คนมีคู่ ความรักสุดหวาน สุดวาบหวาม และมีความสุขสมเป็นอย่างดีค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมสุขภาพ ความสุขสบายกายใจ และสง่าราศี ทิศมงคล ทิศตะวันออกเฉียงใต้ เสริมความเข้มแข็ง ความน่าเกรงขาม และเฉียบขาดในการตัดสินใจ เวลามงคล 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีคนเกิดวันจันทร์ การงาน คนที่มีความคิดอยากจะออกมาเป็นนายตัวเอง วันนี้เป็นโอกาสเหมาะที่คุณจะทำฝันให้เป็นจริง ส่วนคนที่ขยันหมั่นเพียรมานาน คุณจะรู้สึกว่าเริ่มตั้งตัวได้ ด้วยความขยันอดทนที่ผ่านมาของคุณ คนที่มีธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว มีเกณฑ์ขยายกิจการออกไปอีก การเงิน การเงินราบรื่นดีมาก คุณโชคดี มีคนคอยอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางด้านการเงิน ทำให้คุณอุ่นใจ และใช้จ่ายได้อย่างสบายใจ งานประเภทติดต่อประชาสัมพันธ์ นายหน้า หรืองานที่ต้องพบปะพูดคุย จะสร้างรายได้ให้คุณมากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คุณเบื่อกับการทะเลาะ เบื่อกับการตามเอาใจ คุณหันหลังให้กับดราม่าต่างๆ เพราะเหนื่อยหน่ายใจ บางคนจะรู้สึกหมดรักเอาดื้อๆ ส่วนคนโสดเห็นความไม่แน่นอนของใจคน จึงทำให้ยังไม่อยากจะมีคู่ ที่เล็งๆกันไว้ วันนี้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่สมควรค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความสุขในชีวิตครอบครัว บริวารเชื่อฟัง ราบรื่นในการบริหารงานบุคคล ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมสง่าราศี ความเป็นสิริมงคล ความเคารพจากผู้คนรอบข้าง เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.คนเกิดวันอังคาร การงาน หากคุณทำงานที่ต้องมีการแข่งขัน การประมูล มีคู่แข่งทางการค้า หรือมีเพื่อนร่วมงานที่มักคอยกันท่าในความก้าวหน้าทางการงาน ขอให้รู้ไว้เลยว่า วันนี้คุณจะอยู่เหนือพวกเขา และทำงานจนประสบความสำเร็จได้ แต่คุณต้องมุ่งมั่นและสู้ไม่ถอยเท่านั้น จึงจะรับรองผลลัพธ์นี้นะคะ เพราะดวงการงานของคุณในวันนี้ต้องต่อสู้จึงจะชนะ และได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการค่ะ การเงิน คุณไม่ชอบความหวือหวา การลงทุนที่เสี่ยงจึงไม่ใช่เป้าหมายของคุณในวันนี้ แต่คุณก็จะสามารถบริหารการเงินได้อย่างราบรื่น เงินไม่ขาดมือ การค้าขายก็คล่องตัวดี หากทำงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ วันนี้จะทำเงินได้มาก อาจถึงขั้นกลายเป็นเศรษฐีเลยทีเดียวค่ะ ความรักและครอบครัว คู่ที่เคยทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความตึงเครียดกันมานาน วันนี้จะเป็นวันหย่าศึก หยุดพักความกดดันรอบตัวนั้นไว้สักพัก บางคู่จะหันหน้าเข้ามาคุยกันดีๆ หรือปล่อยให้สถานการณ์คลี่คลายไป โดยไม่ต้องพูดอะไร ส่วนคนโสด วันนี้งดเรื่องความรัก พักใจสักวันหนึ่ง บางทีคุณก็รู้สึกเบื่อหน่าย สีมงคล สีเขียว เสริมความน่าเลื่อมใส สมองปลอดโปร่งแจ่มใส สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรง และความร่าเริงใจ ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมโชคลาภ ความเป็นสิริมงคล ผู้คนเคารพยกย่อง เพิ่มสง่าราศีและความเมตตา เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.
<laughs>
คนเกิดวันพุธกลางวัน การงาน คุณเด็ดขาดจริงจังกับการทำงานมาก หากเป็นหัวหน้างาน วันนี้คุณจะเคี่ยวเข็นลูกน้อง จนลูกน้องต้องขยาด งานของคุณต้องสำเร็จตามเป้าหมายเท่านั้น ซึ่งเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณเป็นที่นับถือและน่าเกรงขามในวันนี้ การเงิน การเงินคล่องมือดีค่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะใช้เงินเก่ง แต่ก็ยังมีความสามารถหาเข้ามาได้อย่างต่อเนื่อง มีเกณฑ์ต้องใช้เงินเพื่อการท่องเที่ยวในครอบครัว หรือดูแลคนในครอบครัวด้านต่างๆ งานที่เกี่ยวกับความสวยงาม บันเทิง จะทำเงินให้กับคุณได้มากเป็นพิเศษในวันนี้ ความรักและครอบครัว คนรัก ครอบครัว มีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวร่วมกันอย่างมีความสุข ได้รับมรดก หรือมีโชคทางการเงิน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์กันดี คนในครอบครัวที่เจ็บป่วยอยู่ ก็มีเกณฑ์จะดีขึ้น คนโสดก็มีเกณฑ์จะได้พบกับคนที่พลั่งพร้อม และถูกใจกัน สานสัมพันธ์ต่อได้ในอนาคต สีมงคล สีเขียว เสริมความรักสามัคคี บริวารรักใคร่ อยู่ในโอวาท เสริมเมตตาบารมี ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมอายุมั่นขวัญยืน ความสุขกาย และความสดใสร่าเริงใจ เวลามงคล 9:01 น.ถึง 10:30 น.คนเกิดวันพุธกลางคืน การเงิน คุณกระตือรือร้นในการทำงานให้ออกมาดีที่สุด จึงตั้งใจมาก และตั้งกฎเกณฑ์ต่างๆไว้มากจนเกินไป ทำให้เหนื่อย และงานที่ออกมาไม่ทำให้คุณพอใจนัก เมื่อคุณทำดีที่สุดแล้ว ผลออกมาเช่นไร ก็ยอมรับจะได้ไม่เครียดค่ะ การเงิน ระวังการถูกหยิบยืมเงิน หรือหักคอเอาดื้อๆ จากคนที่คุณปฏิเสธไม่ได้ หรือต้องเกรงใจ ทำให้เกิดความกระอักกระอ่วนใจ เพราะลำพังตนเองก็หมุนเงินอย่างเหน็ดเหนื่อยอยู่แล้ว วันนี้จะชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินที่คาดหวังว่าจะได้ จะล่าช้า ทำให้ต้องวิ่งกู้ยืมเงินมาเพื่อเสริมสภาพคล่อง ความรักและครอบครัว ระวังการถูกหลอกลวงจากคนที่คุณคิดว่าเขาจริงใจ จะเกิดความผิดหวังจนทำให้คุณเกิดความเครียด ซึ่งจะส่งผลต่อสุขภาพ ครอบครัว คนรัก ให้ระวังการเจ็บป่วยของคนในครอบครัว โดยเฉพาะอาการทางประสาทที่เกิดจากความเครียดและสายตาที่จะเกิดความผิดปกติได้ค่ะ คำแนะนำสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนในวันนี้ วันนี้อาจจะต้องไม่สบอารมณ์กับสถานการณ์ได้ง่าย ทำให้เกิดความผิดพลาดได้ ควรหันมาสนใจสุขภาพกายและสุขภาพใจให้ดี หาเวลาทำบุญ ให้ทาน ทำสมาธิ ให้จิตใจสงบร่มเย็นขึ้นก็จะดีค่ะ สีมงคล สีขาว สีครีม สีเหลือง เสริมความเข้มแข็งในการประกอบกิจการงาน ความอดทน และต่อสู้อย่างไม่ท้อถอย ทิศมงคล ทิศเหนือ เสริมคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ ทำการใดก็ได้รับความร่วมมือและประสบความสำเร็จ เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันพฤหัสบดี การงาน คุณมีจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์ในด้านการงาน และพยายามที่จะทำให้ออกมาเป็นรูปธรรม แต่วันนี้คุณจำเป็นต้องมีคนคอยช่วยเหลือ ช่วยคิด จึงจะสำเร็จ มีเกณฑ์ได้พบหุ้นส่วนที่ถูกใจด้วย การเงิน รายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ยิ่งเป็นงานที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ คุณจะทำเงินได้มากเป็นพิเศษ การค้าขายทำกำไรได้เป็นอย่างดี ซึ่งต้องอาศัยวาทศิลป์และหัวใจบริการของคุณ ความรักและครอบครัว คู่รัก ครอบครัว มีความเข้มแข็ง แข็งแรงดี รักดูแล ห่วงใยกัน จนคนรอบข้างอิจฉา มันเติมความรักให้กันเสมอๆ ส่วนคนโสด ครอบครัวของคุณจะอบอุ่น จนคุณไม่ได้โหยหาความรักจากคนภายนอก ทำให้วันนี้ยังโสดต่อไปค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมเสน่ห์ ความมั่งมีร่ำรวย เงินทองคล่องมือ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เสริมความเคารพรัก สง่าราศี ความผ่องใสน่ามองต่อผู้พบเห็น เวลามงคล 12:01 น.ถึง 13:30 น.คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานที่ทำอยู่จะยังไม่ได้สมดังใจหวัง จะเกิดการหักหลัง หรือถูกแทงข้างหลัง ทำให้เข้าตาจนได้ และวันนี้ควรระวังให้มากในเรื่องอุบัติเหตุในระหว่างทำงาน เพราะมีเกณฑ์ที่จะถึงขั้นเลือดตกยางออก แต่หากระวังให้ดีก็จะป้องกันได้ค่ะ การเงิน วันนี้อาจจะถึงขั้นทำอะไรไม่ถูก เพราะไม่รู้จะหมุนเงินยังไง เงินที่คาดหวังไว้ก็จะต้องพลาดหวัง คนที่เคยช่วยเหลืออุปถัมภ์ก็ไม่ยอมช่วยเหลืออีก จำเป็นต้องไปหยิบยืม แต่ก็ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร เรื่องเงินทำให้คุณเครียด แต่อย่าเพิ่งเครียดจนเกินจริงไปนะคะ บางทีปัญหาก็ไม่ได้ใหญ่อย่างที่คุณวิตกกังวล ความรักและครอบครัว ความรักโดดเด่นดีมาก คุณกระตือรือร้นในการสร้างความมั่นคงและความสุขให้กับครอบครัว และต่างคนต่างช่วยเหลือเข้าใจกันและกันเป็นอย่างดี ส่วนคนโสด วันนี้คุณพร้อมแล้วที่จะเดินเข้าไปทำความรู้จักและเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนที่คุณหมายตาไว้ สีมงคล สีเขียว เสริมคนช่วยเหลือ มั่งมีโภคทรัพย์ ธุรกิจสำเร็จ ทิศมงคล ทิศตะวันตกเฉียงใต้ เสริมความมั่นคง ความกล้าหาญในการเผชิญหน้า และชัยชนะในการแข่งขัน เวลามงคล 7:31 น.ถึง 9 น.คนเกิดวันเสาร์ การงาน งานที่ทำมาดีแล้ว ตั้งใจทำมาในช่วงก่อนหน้านี้ จะประสบความสำเร็จเสร็จสิ้นในวันนี้ และจะได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี วันนี้คุณจะมีชื่อเสียงในงานที่ทำทุกแขนง โดดเด่นกว่าคู่แข่งหรือเพื่อนร่วมงาน บางคนจะได้เลื่อนขั้น ขึ้นเงินเดือน หรือได้รับความรับผิดชอบที่สูงขึ้น พร้อมกับผลประโยชน์ที่มากขึ้นอีกด้วย การเงิน หนี้สินที่มีอยู่จะพอกพูนมากขึ้น เนื่องจากการผิดชำระหนี้ หรือการขาดความสามารถในการหาเงินมาชำระหนี้ได้ทัน ทำให้คุณปวดหัว กลุ้มใจในเรื่องการเงินไม่ใช่น้อย วันนี้ไม่เหมาะกับการนำเงินไปลงทุน ทรัพย์สินขนาดใหญ่มีเกณฑ์ถูกอายัด ในกรณีที่มีคดีความทางแพ่งอยู่ ความรักและครอบครัว คุณไม่สนใจใครสักเท่าไหร่ บางทีก็เพราะเบื่อหน่ายที่ต้องตามเอาใจใคร แต่บางคนก็เพราะเจ็บมาจนเข็ดขยาด จึงเรื่อยๆกับความรัก มีก็ได้ ไม่มีก็ได้ ส่วนคนมีคู่ ความรักจืดชืด ควรเติมความหวานให้กันบ้าง เริ่มต้นจากคุณก่อนนี่แหละค่ะ สีมงคล สีแดง สีทอง เสริมการเงินคล่องมือ ได้ลาภผลแบบไม่คาดฝัน ทิศมงคล ทิศตะวันตก เสริมความเข้มแข็งของร่างกายและจิตใจ สง่าราศี และความเคารพรัก เวลามงคล 10:31 น.ถึง 12 น.
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ